อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี ตอนค่ำๆครับ ตอนนี้ก็ลมวอยๆมาก็จะลองอีกครั้งนะครับ
เก่าขีดได้ แล้วโทษดิ
ว่ามันจะขึ้นมันจะ มันจะขึ้นหรือมันจะร่วงนะครับ
แล้วสองอันนี้เลยเดี๋ยวเอาเลย
เอาใกล้ๆมันก่อน ฝากนะ อ่ะ
มาลุ้นกันครับ
เวลฝากำกันไก่เลย
เอามัด มาสิมัดเอง
แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเก็บกรรไกรก่อน ตอนนี้ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี จอห์นเดียก็วิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับ ได้ยินเสียงอยู่
ไปไถหน้าไปหุ้น ไปก่อน
รถไถสีเขียว
ยันเดีย ว่าต้นไม้ขึ้นสูงนี่ติเฮา เอามาดิ
มาครับ ทีมงานพวกเราครับ ผู้บ่าวคุ้มวินออกบ้านไกลเสนียด ก็ ตะคุ่มตะคุ่มเลยครับตอนนี้ เย็นๆนะครับ
ไอ้ลมวะ
ตอนที่เรียนว้าวขึ้นลมหาย
เออ
หมดที่วิ่งก่อนมาเนาะ
มีลม
ลง
ไม่มีลมครับ
ไม่มีลมครับ ลมไม่มีเท่าที่ควรนะครับ อู้ลงจ่อย เออเดี๋ยวนี้ลงไข่เนอยู่
ลมจังหน่อยจังจังมาแล่น ดึกๆว่าทุ่มหนึ่งทุ่มน้อยๆนี่มาแล่นบ่ เอา
มาบ่ มาบ่
ได้อยู่เบิด
เดี๋ยวให้หมอเต๋าแนวเต๋าโทรหา
ได้อยู่ ได้อยู่แต่เกินเกินสามทุ่มบ่ได้
เออแหละก็มาเล่นบาวกับหมู่พี่เต๋าอะเนาะบอกเขา
ให้น้าเต้าโทรมาค่ะ
เออนี่นี่ลมมันเริ่มมาไอ้มวน
ไม่ได้ความรู้สึกบ่หนักเลยแม่นบ่ ตอนเรียนไปอ่ะ
บ่เหลือ ลมมันดึงอยู่เดี๋ยวมันลม
เต๋า
ลมมันหมด
ดึกอีกประมาณทุ่มหนึ่งลมมาเลยนะเฮา
เราต้องว่าขึ้นดีนะเฮา
นี่นี่นี่ลมอยู่ข้างเริ่มอยู่แห้งแล้ว
ว้าวว้าวแวงเซลเลย
ว่าขึ้นดีแล้วบ่หมุนแล้วว่านะ
แล้วกับพื้นที่มืดแลนนำแม่นบ่มื้อหนึ่ง
เอาว่า เอาว่าต้องมาเลเลย เอามาเอามากันเลยเนี่ย
เออโทรบอกท่านนั่น
โทร
เออถ้า
ครับ
โทรบอกนำเลยน่ะ
เออถ้าเกิดลมมีว่าขึ้นเลยเนี่ย
ลามไปเนาะกันเนาะสามดวงเนาะ
ฮะ
มันสิจันใส่กันเลยแหละ
เห็นบ่
เออ
ลามไปนำกันสามดวงคือสิจันใส่กันม่วนเนาะ
จะเอาว่าสำนึงสมัย
นี่นี่นี่เรียกมึงนี่เรียกมึงจัดจัดทุ่มหนึ่งนี่ลมสิ
<laughs>
เอออันนี้
มาแห้งเลย
นี่
เออมันเริ่มมาแล้ว
โอ้บ่ได้เอา
นี่นี่
ยังบ่เห็นหยังสักอย่างเลย
นี่แชมป์แชมป์ว่าวอยู่นี่ครับแชมป์ว่าวแชมป์โก
ฮะ สิรอเอาขางคืนเบิ่ง
โอ้บ่ได้ไอ้
เจ็ดสมัยไหม
แชมป์ประมาณ
ก็เอาสนุกให้โตไหม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสมัยอยู่เนาะครับ
อ่าสามสิบเจ็ดสมัย
บ่มีสนุกใส่
ก็
ก็คือเจ็ดคืนครับ
มีบ่ตัว
อ่า
หมด
ติดติดกันเลยครับ
บ่ก็จะเอาวาวนู่นนี่เรียนดวงเดียว
ก็คือ ผมบ่ทันมีความสามารถที่ที่
เพราะว่า
ตัดต่อคลิปเก่งนะครับ
หัวไฟไว้นะ
ถ้าตัดต่อคลิปเก่งกว่านี้สิมา
เออ
หัวไว้
กันให้เลยเด้
ถ่าย
ของค่ะ
แต่ว่า
ตอนแล่นยามกลางแลงแล้วก็
ต้นเหลือต้นนี้ก็เอาเอาแลน
ตัดไปตอนเช้านะครับ ให้เบิ่งเดี๋ยวบางทีอาจสิเฮ็ดเป็นสองคลิปครับท่านผู้ชม
เอาดวงนั้น มีหัวใส่อยู่แต่ว่าบ่แลนดอกสิเอาดวงนี้แลน
คือคลิปหนึ่งก็คือตอนแล่นว่าวขึ้นแล้วก็คลิปต่อไปก็
ขาด ขาดจังมัน
ตอนมาเบิ่งว่าวว่ามันอยู่ดีมีแรงบ่นะครับ
เอาไป
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับผมปัจจพลซาวด์นำด้วยครับ ไปแล้วครับกับพวกเราทีมงานผู้บ่าวคุณมินออก ไปแล้วครับ